ดู Did you know ไหม
Did you know คุณ
Did you know อ่ะ
รู้หรือไม่
Did you know Did you know
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
เด็กๆครับ การที่ไฟนั้นจะจุดติดได้นะครับ มันจำเป็นจะต้องมีเพื่อน เพื่อนเหล่านั้นอยู่ในอากาศนี่แหละครับ ก็คือก๊าซออกซิเจนนะครับ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้ครับ เด็กๆครับ นี่คือการทดลองว่าไฟจะติดได้นั้น จะต้องมีออกซิเจนเป็นส่วนประกอบสำคัญ ไม่งั้นไม่มีไม่มีเทียนจุด Happy Birthday นะ ใช่ ไม่มีนะ การทดลองนี้มีชื่อว่า เทียนไขดูดน้ำครับหนูๆ สิ่งที่ต้องเตรียมก็มีเทียนไข จาน แก้ว น้ำ และสีผสมอาหารนะครับ เด็กๆเริ่มด้วยการหยดสีผสมอาหารลงไปในน้ำที่เตรียมไว้ แล้วก็เทน้ำที่ผสมสีอาหารลงไปแล้วในจาน ผมขออนุญาตวางเหรียญลงไปตรงนี้นะครับ จากนั้นก็เอาเทียนวางลงไปตรงกลาง แล้วก็จุดเทียน ขั้นตอนสุดท้ายก็แค่เอาแก้วมาครอบเทียน แล้วสังเกตดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้ำที่อยู่ในจาน เด็กๆจะเห็นว่าเมื่อเราเอาแก้วมาครอบเทียน เทียนก็จะค่อยๆดับลง แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำที่อยู่ภายนอกรอบๆแก้ว ก็จะค่อยๆไหลเข้าไปอยู่ในแก้วแทน เหรียญที่เมื่อครู่นี้จมอยู่ในน้ำ ตอนนี้เราก็สามารถหยิบขึ้นมาได้อย่างสบายๆ คำถามก็คือ เมื่อเราเอาแก้วมาครอบเทียน ทำไมไฟถึงดับ แล้วน้ำที่อยู่บนจานมันเคลื่อนที่เข้าไปอยู่ในแก้วได้อย่างไร ก่อนอื่น ผมขออธิบายในส่วนของเทียนก่อนว่า เทียนจะจุดติดได้ ก็ต่อเมื่อมันมีปฏิกิริยากับออกซิเจนในอากาศครับ เมื่อมันเกิดการเผาไหม้ ก็จะได้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ น้ำ ความร้อน และแสงสว่าง ปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นนี้ เราเรียกว่าการสันดาป ตอนนี้ก็พอจะตอบได้แล้วใช่ไหมครับว่าทำไมไฟในแก้วถึงค่อยๆดับลงเมื่อเราเอาแก้วครอบไป ใช่แล้วครับ ก็เพราะว่าขาดออกซิเจนนั่นเอง ส่วนคำถามที่ว่าทำไมน้ำค่อยๆไหลจากด้านนอกเข้าไปในแก้ว เกิดขึ้นจากอะไรเหรอครับ การหดตัวและการขยายตัวของอากาศครับ เมื่อเราจุดไฟในแก้ว อากาศภายในแก้วจะร้อนและขยายตัว แต่เมื่อเทียนดับลง อากาศภายในจะเย็นและหดตัวลง ความดันที่อยู่ในแก้วนั้นมีน้อยกว่าความดันอากาศที่อยู่ภายนอก น้ำก็เลยเข้าไปในแก้วได้ไงล่ะครับ นอกจากก๊าซออกซิเจนจะมีความสำคัญในเรื่องของการหายใจของทุกๆคนแล้ว เรื่องของการเผาไหม้ก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เพราะว่าคนอย่างพี่จ้อนั้นเล่นกับไฟทุกวันเลยครับใน Did you know เนี่ยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน <laughs> เล่นกับไฟซะจนจิต อย่างไรก็ตามนะครับการทดลองทางวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะในเรื่องกับไฟน้องๆจะต้องทดลองด้วยความระมัดระวังนะครับคุณพ่อคุณแม่ควรดูแลแล้วก็ควบคุมด้วยนะครับการทดลองวิทยาศาสตร์จึงจะเห็นผลและก็สนุกสนานไปในตัวนะครับ และนี่ก็คือ Did you know คุณรู้หรือไม่ในวันนี้นะครับน้องๆครับอย่าลืมนะครับติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้ทั้งหมดนี้นะครับทั้ง Facebook YouTube อีเมลมีและจดหมายมา <laughs> จำไม่เคยได้เลยนะครับ
สอนน้องอะดีแล้ว แต่ว่ามาช่วยพี่ทำงานด้วยนะ
ใช่ครับอย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะครับแต่เผอิญว่าผมไม่ได้เป็นพี่น้องกับพี่นาครับเป็นเพื่อนร่วมงานเฉยๆเพราะนั้นไม่ต้องครับทำงานเสร็จกลับเลย
Did you know คุณรู้หรือไม่